สวนจตุจักรนะคะเป็นสวนสาธารณะหลักนะคะของอุทยานสวนจตุจักรค่ะที่ประกอบด้วยสวนสาธารณะสี่แห่งค่ะหนึ่งสวนจตุจักรค่ะมีพื้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าไร่ค่ะสองสวนวชิรเบญจทัศน์นะคะหรือสวนรถไฟค่ะมีพื้นที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าไร่ค่ะสามสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะพื้นที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าไร่ค่ะและสี่สวนจากภูผาสู่มหานทีค่ะพื้นที่ยี่สิบหกไร่ค่ะรวมทั้งหมดนะคะจะมีพื้นที่เจ็ดร้อยห้าสิบสามไร่ค่ะ ในปีพศนะคะ สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะได้น้อมเกล้านะคะถวายที่ดินร้อยไร่ค่ะเพื่อสร้างสวนสาธารณะค่ะตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสี่รอบนะคะในวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดค่ะซึ่งเมื่อวันที่แปดมกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามของสวนแห่งนี้ว่าสวนจตุจักรค่ะซึ่งเป็นชื่อภาษาสันสกฤตนะคะมีความหมายว่าสี่รอบค่ะสวนจตุจักรนะคะได้เปิดอย่างเป็นทางการนะคะในวันที่สี่ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ค่ะและต่อมาชื่อจตุจักรนะคะก็ได้ใช้เป็นชื่อของเขตและชื่อของแขวงนะคะ ที่เห็นจะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะคะแล้วก็จะเห็นมีสะพานนะคะสีชมพูอิฐหรือเปล่าคะสีนี้สีส้มอิฐหรือชมพูอิฐเนี่ยค่ะโดยสวนแห่งนี้จะมีสามสะพานนะคะที่เป็นลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยค่ะ